สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงค่ะแอปเปิลค่ะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
เจอกับเราสองคนค่ะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมภาพบรรยากาศงานเรียกว่าครบรอบค่ะ หนึ่งร้อย ปีปากกา Sheaffer นะคะเขาบอกว่าปากกา Sheaffer เนี่ยอยู่คู่นะคะกับนักธุรกิจนะคะผู้บริหารแล้วก็นักสะสมปากกาเนี่ยที่มีรสนิยมชั้นหรูเนี่ยนะคะมากว่า หนึ่งร้อย ปีค่ะนะคะแล้วก็เมื่อวันก่อนเนี่ยเขาได้เฉลิมฉลอง หนึ่งร้อย ปีแบบยิ่งใหญ่นะคะด้วยการนะคะเปิดตัวนะคะเขาเรียกว่านะคะปากกานะคะ Titanium Limited Edition ที่ได้สาวแอ็ฟ ทักษอรเนี่ยมาเดินแบบในชุด finale นะคะรวมไปถึงนะคะนอกจากนี้ยังมีการแสดงหุ่นละครเล็กโดยบ้านศิลปินอีกนะคะแน่นอนค่ะในงานนี้เรามีโอกาสได้เจอตัวสาวแอ็ฟ
ค่ะ
ทักษอรค่ะเราก็เลยต้องขออัปเดตสักนิดนึงถึงความรู้สึกที่เธอได้มาร่วมงานในครั้งนี้กับปากกา Sheaffer นะคะรวมไปถึงบอกว่าเสร็จจากงานนี้แล้วเนี่ยสาวแอฟนะคะจะบินตรงไปฮันนีมูนเลยนะคะจากจะรู้ว่าไปฮันนีมูนเนี่ยไปฮันนีมูนที่ไหน
อืม ค่ะ
แล้วก็คิดว่าทริปนี้เนี่ยจะไปกี่วันนะคะส่วนนะคะไปครั้งนี้เนี่ยจะเตรียมปั๊มทายาทไหมอันนี้เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะแล้วก็เรื่องที่น้องมิ้นท์ชลิดาเขาบอกว่าตอนนี้ผู้ใหญ่ทางบ้านเตชะณรงค์เนี่ย
อืม
ปลื้มเอามากๆเลยเนี่ยส่วนตัวแล้วสาวแอฟรู้สึกยังไงคะแล้วหายจากงานละครไปนานแบบนี้เนี่ยนะคะจะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกบ้างไหมกับละครของเธอเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
อ๋อ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้รับเลือกมาเป็น มาเป็นตัวแทนนะคะ ก็อันนี้เราเราในนามของ เอ่อ Sheaffer ประเทศไทยนะคะ ก็เป็นตัวแทนในการแสดงความยินดีด้วยค่ะ ที่ครบรอบถึง หนึ่งร้อย ปี ก็เป็นปากกาที่มีประวัติความเป็นมายาวนานนะคะ เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก โอ้ยตั้งแต่เด็กเลยค่ะ เพราะว่าคือคุณพ่อคุณแม่ใช้ เราตอนเด็กๆมีมรดกอะไรของท่าน เรา เราก็ใช้ต่อ ค่ะ เราก็เลย เราก็เลยรู้สึกผูกพันค่ะ สำหรับแอฟรู้สึกว่าสวยงามคลาสสิกค่ะ อย่างที่บอกอะค่ะ ตั้งแต่คุณแม่ใช้มา พอเราเห็นเราก็ เราก็ขอยืมท่านมาใช้ต่ออย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็คือเป็นความสวยงามที่ ที่เป็นอมตะ แล้วก็ใช้ได้ตลอด เป็น เป็นของเก็บสะสมด้วย
ได้ข่าวว่าจะไปเตรียมตัวจะฮันนีมูนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะปลายเดือนนี้ค่ะ
ค่ะเมื่อไหร่คะพี่ อืม
ไปฮาวายค่ะ ไปอาทิตย์หนึ่งค่ะ ค่ะ
เคลียร์งานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ว่าก็บอกสงกรานต์แล้วว่างานนี้ก็ยังไงห้ามเบี้ยว ก็จริงๆตรวจมาพักหนึ่งแล้วค่ะ ก็ ก็คือโอเคทั้งคู่ค่ะ อ๋อ คงพักผ่อนนะคะ ก็ทุกอย่าง แต่ว่าคงหนักไปทางกีฬาทางน้ำนะ ค่ะ พอไปที่นู่นก็แล้วสงกรานต์เขาเป็นคน active ด้วยอะค่ะ ก็คงไม่พ้นเล่นเซิร์ฟเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหวไหมคะเซอร์
ปกติไป ไปประจำกับครอบครัวอยู่แล้วค่ะ ฮาวายปกติไปเกือบทุกปีก็น้องสาวก็เป็นคล้ายๆสงกรานต์เนี้ยค่ะ เป็นแบบ hyper เป็น active ก็ปกติเล่นเซิร์ฟกับน้องอยู่แล้ว อันนี้ก็เปลี่ยนคู่ น้องหนีไปเลี้ยงลูกละไปกับสามี คงไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ หรือไม่รู้นะ แต่ว่าไม่ได้ฝากกับแอฟอะ
เออแต่ได้เจอน้อง
<laughs> คือสำหรับแอฟก็ได้เจอค่ะก็ได้เจอเรื่อยๆสำหรับแอฟน้องมินก็เป็นก็เป็นน้องสาวที่น่ารัก แล้วก็ก็เป็นที่รักของครอบครัวค่ะอ๋อท่านก็ชื่นชมค่ะว่าเป็นเด็กดีเด็กน่ารักมีสัมมาคารวะ
พี่ท่านได้ว่า
แล้วก็อย่างที่บอกก็เป็นที่รักของครอบครัวค่ะ
ละครอะไรให้เห็นหรือเปล่า
ก็ไม่นานมากขนาดนั้นนะ <laughs> ก็ประมาณปีหนึ่งค่ะค่ะ ใช่ค่ะใช่อ๋อแต่ตอนนี้ฝากไว้มีละครรีรันอีกแล้ว หลังจากมีวานิดาไปตอนนี้ก็มีรอยไหมค่ะค่ะ อยากได้บทแบบไหนนะคะโอ้ยจริงๆมีหลายยังมีอีกหลายแนวถึงจะเล่นมาเยอะแต่ก็ยังมีอีกหลายแนวที่ยังไม่ได้เล่นแต่จริงๆอะไรก็ได้ที่ที่ได้พัฒนาฝีมือแล้วก็ที่มันบทที่มีความสำคัญกับเรื่องอะค่ะ ก็ก็อย่างที่เรียนให้ทราบคือก็คุยไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจค่ะ
ก็อย่างที่สาวแอฟเธอบอกแล้วค่ะว่าปากกาเชฟเฟอร์เนี่ยเธอรู้จักมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของเธอเนี่ยใช้แล้วก็เธอก็มักจะมอบนะคะแล้วก็ได้เป็นของขวัญกำนัลจากผู้ใหญ่มอบให้เธอนะคะเขาบอกว่านะคะก็นะคะดีไซน์สวยแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะวันนี้นะคะสาวแอฟก็บอกว่าถามเราถามเธอว่าเธอมีเล็งไว้ให้คุณสงกรานต์บ้างหรือเปล่าเธอก็อมยิ้มแล้วก็พยักหน้าว่าอื
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื
มอะไรประมาณแบบนี้นะคะส่วนบอกว่าเสร็จงานแล้วเนี่ยจะไปฮันนีมูนเลยเธอบอกว่าใช่ค่ะก็จะไปฮาวายนะคะเพราะว่าเลื่อนมาหลายครั้งแล้วเนี่ยแต่งงานมาหนึ่งปีแล้วนะคะก็ไฟนี้เป็นไฟบังคับคุณสงกรานต์ยังไงก็ต้องไปส่วนที่เลือกฮาวายเนี่ยเพราะว่านะคะเอ่อเธอชอบไปทุกปีเพราะว่าน้องสาวเธออยู่ที่นู่นแล้วตัวน้องสาวของคุณแอฟเองเนี่ยนะคะก็เป็นคนที่ชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่องความท้าทายเกี่ยวกับเรื่องทางน้ำคุณสงกรานต์เองก็มีแนวทางด้านนี้ก็เลยไปเจอกันที่นู่นแล้วก็จะได้เที่ยวกันก็จะไปประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะถามว่าจะปั๊มทายาทเลยไหมอันนี้แอฟบอกเลยค่ะว่าเดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะคะเพราะว่ายังมีงานอีกเยอะเลยนะคะส่วนเรื่องของทายาทเนี่ยจริงๆแล้วก็เล็งเอาไว้เหมือนกันค่ะว่าถ้าไม่ไม่มีอะไรมากหรือว่างานเคลียร์หมดทุกอย่างแล้วก็จะไม่เกินปีหน้าน่าจะมีกันนะคะสำหรับทายาทของเธอนะคะส่วนเรื่องที่ถามว่าน้องมิ้นเนี่ยนะคะเอ่อเป็นที่ปลื้มของบ้านเตชะณรงค์เนี่ยนะคะเอ่อคุณแอฟเธอก็บอกเลยค่ะว่าอ๋อใช่ค่ะก็น้องเนี่ยเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีและที่สำคัญค่ะมีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่มากไม่แปลกใจเลยที่ทำไมทางบ้านของคุณสงกรานต์เนี่ยถึงได้ปลื้มน้องเขาเพราะน้องเขาน่ารักจริงๆอ่ะส่วนเรื่องของงานละครค่ะสาวแอฟก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าตอนนี้มีละครให้เธออ่ามีละครของเธอให้เธอดูอยู่นะคะ
ม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ อืม ค่ะ
กับวนิดาค่ะกลับมาฉายใหม่ช่วงบ่ายๆทางช่องสาม
อืม ค่ะ
ส่วนละครนะคะเขาบอกเธอบอกว่าขอเคลียร์งานเคลียร์เรื่องธุรกิจเคลียร์หลายๆอย่างก่อนนะคะให้เสร็จสิ้นก่อนนะรับรองว่ามีมาให้ดูกันแน่นอนค่ะแต่ก็ฝากทิ้งท้ายอีกหนึ่งเรื่องดีกว่านะคะสำหรับปากกาเชฟเฟอร์เขาบอกว่านะคะโอกาสที่เฉลิมฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีนะคะเขาบอกว่านะคะจะมีการหักเปอร์เซ็นต์นะคะทั้งหมดจากรายได้ในการขายนะคะปากกาเชฟเฟอร์รุ่นนี้นะคะหนึ่งร้อยปีเนี่ยนะคะหนึ่งร้อยวันหัก
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่หักเนี่ยนะคะเขาบอกว่าปากกาเชฟเฟอร์เนี่ยนะคะจะจัดรายได้ทั้งหมดเดี๋ยวมอบสมทบทุนมูลนิธิมูลนิธิชัยพัฒนาก็เรียกได้ว่าใครที่อยากจะร่วมทำบุญกับปากกาเชฟเฟอร์ก็ลองแวะไปหาดูได้นะคะแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ